ครับสวัสดีครับ มีดชอดิเรกแพร่ครับหรือว่ามีดอาจารย์ปู่ วันนี้ อากาศ ดีมากเลย เลยมานำเสนอมีดเหล็กชุดนี้เป็นเหล็ก เค สามห้าสาม ครับเหล็ก แข็งเหนียวต้านสนิม เป็นมีดควาสามเล่มครับผม นี่ครับมีดครัว ปลอกคอสแตนเลสแต่เป็นด้ามไม้พยุง เหล็ก เค สามห้าสาม โลโก้หัวหมูป่า คอสแตนเลสสเปคมีดก็กว้างสองนิ้ว ยาวเจ็ดนิ้วหกหุนครับสันหนาห้ามิลครับ เล่มนี้ราคา สองพันแปดร้อย บาทครับผมสนใจติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด สอง สี่ หก หก แอดไลน์ได้เลยนะครับที่เบอร์นี้ได้เลยครับผม เล่มที่สอง ก็เป็นมีด ครัวเหมือนกันครับ สเปคมีดก็กว้างสองนิ้วสองหุนครับยาวแปดนิ้วสันหนาห้ามิลครับผม ปลอกคอสแตนเลส ด้ามไม้พยุงครับ ราคาก็ สองพันแปดร้อย บาทครับผม มีดครัว ดูความคมครับ เงียบมากเลยครับ เล่มที่สามครับ สเปคมีดก็กว้างสองนิ้วหนึ่งหุนครับยาวแปดนิ้วสองหุนสันหนาห้ามิลครับผม โลโก้หัวหมูป่า เล่มนี้ราคาก็ สองพันแปดร้อย บาทครับผม เหล็ก เค สามห้าสาม เป็นเหล็กที่แข็ง เหนียวทำยากด้วยครับต้านสนิมดี ดูความคมครับ คมมากครับ เล่มต่อไปเป็นเล่มที่สี่เป็นมีดเหน็บ มีดเหน็บขนาดเล็กครับ ความกว้างสุดก็หนึ่งนิ้ว สี่หุนหรือว่าหนึ่งนิ้วครึ่ง ความยาวเจ็ดนิ้วสองหุนสันหนาหกมิลครับ ปลอกคอสแตนเลส ด้ามไม้พยุง ราคาก็ สองพันสี่ร้อย บาทครับผม เล่มนี้เหมาะพกพามากเลยครับ ใช้งานในสวน พกใส่ย่าม เล่มต่อไปเป็นเล่มที่ห้าครับเป็นมีดเหน็บขยับไซส์ครับนิดนึงความกว้างก็หนึ่งนิ้ว ห้าหุน ความยาวก็แปดนิ้วครับสันหนาเจ็ดมิลครับ ราคาก็ขยับขึ้นมานิดนึงครับที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทครับผม ปลอกคอสแตนเลสด้ามไม้พยุงดำ ราคา สองพันเจ็ดร้อย ครับ เล่มต่อไปเป็น มีดเหน็บเหมือนกันครับ ความกว้างหนึ่งนิ้วหกหุนครับ ยาวแปดนิ้วสันหนาเจ็ดมิล ราคาก็ สองพันเจ็ดร้อย บาทครับ ปลอกคอสแตนเลสด้ามพยุงแดง เหมาะสำหรับพกพาครับเล่มนี้ใช้งานสะดวกสบาย ความคมคมมากเลยครับ เล่มต่อไปขยับไซส์ครับขึ้นมาเป็นขนาดใหญ่เลยครับเป็นเก้านิ้ว ความกว้างหนึ่งนิ้วหกหุนยาวเจ็ดยาวเก้านิ้วครับผม สันหนาเจ็ดมิล ปอกคอทองเหลือง หล่อลาย ด้ามไม้พยุง ปอกคอทองเหลืองหล่อลายสวยมากเลยครับ เล่มนี้ราคา สามพันหนึ่งร้อย บาทครับ รวมส่งเรียบร้อยหมดแล้วครับผม เล่มสุดท้ายขนาดสเปคมีดก็ เท่าเท่ากับเล่มเมื่อกี้ครับหนึ่งนิ้วหกหุนยาวเก้านิ้วสองหุนครับสันหนาเจ็ดมิลครับ ราคาก็ สามพันหนึ่งร้อย บาทครับผม ปอกคอทองเหลืองหล่อด้ามพยุงแดง หน้าพกพาหน้าใช้งานครับผมมีดชุดนี้ครับ เก็บสะสมก็ได้ครับไม่อายหน้าใครครับไม่มีสนิมครับ ดูความคมก่อนครับ คมมากเลยครับ ดูคมมีดแล่ครับ มีดครัว เงียบชิบครับผม นี่ครับ สนใจติดต่อได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด สอง สี่ หก หก ครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอต่อๆไปอีกครับผม จะ ดูความคมครับทุกเล่มครับ ผมจัดเลยครับ อย่าให้ถึงขั้นโกนขนขนเลยนะครับแบบนี้ โกนได้สบายเลยครับผม ครับขอบคุณมากครับที่รับชมครับสวัสดีครับ